สิ่งที่เรารอคอยนะคะคือการเล่นไอซ์สเก็ต
เราตกรถไฟ
เฮ้ยฟินมากเลย
เดี๋ยวมันหกใส่เสื้อ
Good morning หลังจากที่ ขนกระเป๋ากันแบบหนักหน่วงก็ มานั่งกินกาแฟนะคะรอเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป Interlarken กันจะไปเขาน์ดาวน์ที่นั่น แต่ว่ามันก็คงไม่ได้ไปเป็นงานเขาน์ดาวน์จริงจัง แต่หมายถึงว่าเราจะไปใช้เวลาช่วงปีใหม่นะคะ ที่นั่นกันก็เดี๋ยวนั่งรถไฟไปประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง ก็จะถึงที่ Interlarken ฝั่ง West แล้วก็ไปโรงแรมที่เราจองไว้นั่นเอง มาแล้วเนี่ยแหละ อันนี้เรียกว่าไม่แน่ใจว่าอ่านว่า Rösti หรือเปล่า เป็นแบบมันฝรั่ง และอันนี้คือไส้กรอก
เดี๋ยวมันหกใส่เสื้อ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เราตกรถไฟ จริงๆเมื่อกี้เราถึงแล้วแต่ว่าพนักงานเขาบอกว่ายูของยูอะเยอะเกินไปแล้วคนมันก็เยอะเกินไปเราก็เลยอดขึ้นประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเราค่อย
ใช่ใช่
standby หน้าประตูเลยเราได้ขึ้นเป็นคนแรก
เหนื่อยค่ะอะไรกินดีกว่า ว้าวว้าวแดดแรงมาก ชอบมาก ไม่ได้เห็นแสงอาทิตย์มาแบบหลายวันนะคะ ตอนนี้ได้เจอแดดแล้ว สิ่งที่เรารอคอยนะคะ คือการเล่นไอซ์สเก็ต
เป็นไงครับประสบการณ์ครั้งล่าสุด
ล้ม
เออ
มันก็ต้องล้มมาคนเราก็ต้องเรียนรู้ เฮ้ย ไปแล้ว ไอซ์สเก็ตเสร็จแล้ว เหนื่อยอยู่เด้อ ตอนนี้ก็คือท้องฟ้ากลับมาเป็นสีฟ้าแล้ว ฟ้าแบบไม่เคยเห็นมาก่อน เราจะไม่เห็นแบบนี้ในซูริกเลย ซูริกมืดมาก ตอนนี้เราก็อยู่เส้นทางระหว่างไปท่าเรือทูนนะคะ แต่ว่าเราคิดว่าเราจะลงที่สปี เพราะว่าทูนมันก็จะไกลเกินไป
แล้วตอนนี้แดดก็แรงมาก
แรงมากดูหน้าดิแบบ <laughs> ไหวไหมอะ
ดูหน้าดิ
เลยไม่น้อยไม่โดนแดดเลยจ้ะ
อะไรไม่โดนแดดอะไร
ตอนนี้เรามาจัดอาหารเกาหลี เป็นยังไงอาหารเกาหลี
ก็โอเคถือว่าสามารถประคองชีวิตเราไปได้ต่อไป
มื้อเมื่อกี้เท่าไหร่
170สวิสฟรัง
5,000นะ5,000 บาท
เยอะมาก
ตอนนี้คือตัวเหม็นหัวเหม็นหน้าเหม็นยังอยากล้างหน้าอาบน้ำแล้ว
ไปล้างหน้าอาบน้ำดีกว่าจะถึงโรงแรมแล้ว
บายละ เป็นบ้าเป็นบ้า session ดึงผมงอกนะคะทุกคน ถอนงอกไปพี่น้อย
โอ้ย
เฮ้ยออกว่ะผมนี่ผมงอกไปพี่น้อย
ผมเบยๆหรือเปล่า
เดี๋ยวบูล้างหน้าแป๊บนึงนะบี
ทำไรครับ ทำไร
บูล้างหน้าอยู่ไงบีทำอะไรอ่ะ
เปล่าจะอาบน้ำ
บีรอบูแป๊บนึงบูขอล้างหน้าก่อนนี่
เฮ้ยไออันนี้นี่ใช่อันที่คนแบบใช้กันเยอะๆป่ะที่แบบว่าใน story ของคนเขาใช้กันเยอะแยะไปหมดเลย
ถูกต้องอันนี้ก็คือเป็นของที่ทุกคนต้องมีคือบูก็คือมีแล้วมันก็คือ Foreo Luna 3 นี่ไงมันสั่นๆขนมันนุ่มมากเลยนะบีสำหรับคนที่หน้าแพ้ง่ายแบบบู
อืม แต่เมื่อก่อนมีก็มีเครื่องหนึ่งเหมือนกันนะ
บีเหรอ
ใช่สีฟ้า
เราแต่ตอนนี้ของผู้ชายเขามีแบบเป็นสีดำ
อ๋อเหรอ
ใช่อยากได้เหรอซื้อเองฮะ
อยากได้ฮะซื้อให้หน่อยสิครับ
นี่ไงให้ทุกคนดู อันนี้คือ Foreo Luna 3 อันใหม่
อยากได้ของฟรีครับซื้อให้หน่อยครับ
นี่แต่ว่าข้างหลังอ่ะบี ข้างหลังมันใช้นวดหน้านะ สดชื่นมากดูหยิบผ้าเช็ดหน้าให้หน่อยดิผ้าขนหนูอ่ะ
มาครับ
แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอมาร์กหน้าต่ออีกแป๊บหนึ่งมาร์กหน้าต่อแป๊บเดียว90 วินาทีบูสัญญา
เป็นไม่ได้ด้วยเหรอมาร์กหน้า90 วินาที
นี่ นี่ นี่
ของเล่นเยอะจังวะ
นี่ นี่คือเครื่องมาร์กหน้าของบูเองมันก็คือเครื่องให้ทายว่าชื่อว่าอะไร
ชื่อว่า
ชื่อล้ำๆหน่อย
ลูน่า
รู้หน้ามันที่ล้างหน้า อันนี้ชื่อว่าอะไร
โซล่า
ไม่ใช่
เอ้า
โอ๊ยอันนี้เขาเรียกว่า Foreo UFO นะคะทุกคนนวัตกรรมของเขามาจากสวีเดนเลยนะพี่เรียกว่านวัตกรรม
ยู
Hyper Infusion แต่ว่าบัวตอนนี้บูอยู่ที่คลินิกเลยบูมาร์กหน้าแล้วก็จะผลักวิตามินเข้าหน้าหน้าบูก็จะสวยใส
จริงๆบูมไม่ต้องผักวิตามินก็ได้เดี๋ยวมีผักให้เอง
ทำไมอะ ไม่เราเพิ่งล้างหน้าใช่ไหมหน้าเราก็จะแบบ
เหมือนแห้งเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ต่างประเทศแล้วบูก็กลัวหน้าแห้งมากถ้าหน้าแห้งบูก็จะแบบไม่โอเคพอหน้าแห้งแต่งหน้าก็จะไม่ติดถ่ายรูปก็จะไม่สวยบีก็ต้องถ่ายรูปให้บูหลายรอบ
คือเขาก็มีแผ่นมาร์กมาให้ด้วยนะวันนี้เอามาจริงๆเอามาหลายกล่องเลยแต่ว่าวันนี้ที่จะใช้คือนี่ สูตร H2 Overdose คือมันเป็นสำหรับ Ultra Hydrating ก็คือมันจะแบบว่าชุ่มชื้นมากเป็นพิเศษข้างหลังอ่ะเป็นที่วางแผ่นมาสก์เราก็จะแกะอันนี้ออกมา เห็นปะเป็นแผ่นกลมๆพอดีกับช่องเดะ Brings ที่เขาให้มาปิดลงไปมีแอป Foreo ไปมา
Use a circular motion as you gently glide UFO across your face and neck, distributing mask essence
นี่
มีเสียงด้วยวะ
เปิดรูขุมขนของบูเตรียมผิวเพื่อที่จะผลักวิตามินค่ะสั่นอะมันคือเริ่มผลักวิตามินเข้าไปในผิวแล้ว
T-Sonic Pulsation
เนี่ย มันคือคลื่นที่มันผลักวิตามินแล้วมันผลักได้แบบลึกมากเลยนะก็คือลงไปใต้ผิวหนังเลยอะโอ้ยฟินมากเลยแล้วมันก็เหมือนกับว่าเหมือนบูแบบว่าอยู่ในคลินิกอะ อันนี้เราทำได้เช้าเย็นเลยถึงขั้นตอนท้ายๆแล้ว
เฮ้ยไฟเขียว
Relax and enjoy,
เนี่ย
and prepare to feel refreshed.
โอ้ถ้าได้นอนทำนี่คงฟินจัดเลยเนาะ
โอเคเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ มาร์คที่อยู่แบบนี้ก็คือหายหมดแล้วเพราะว่าตอนนี้มันผลักเข้าไปในหน้าหมดแล้วดูดิเห็นปะ เด้งๆเลย
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นเสร็จแล้ว
ถึงเวลาอาบน้ำของฉันละจ้าเชิญจ้า
โอเค งั้นบูไปอาบน้ำบีไปอาบบีจับก่อนเหรอ
ใช่สิ อยากดูอาบน้ำไหมครับ
นี่เอากล้องมานี่ เอากล้องมานี่ทำอะไร Morning Morning โหถือว่า เช้านี้อากาศยังใสอยู่นะคะทุกคน เฮ้ย ตอนนี้เราก็กำลังลงไปกินข้าว เฮ้ยบอกประสบการณ์ลิฟต์อันนี้หน่อย <laughs> คือจริงๆอ่ะเมื่อวานเรากดใช่ป่ะเห็นป่ะไม่ว่าเรากดชั้นไหนอ่ะสีมันก็จะไม่ขึ้นเว้ยแล้วเราก็เข้าใจว่าลิฟต์อ่ะ มันไปไม่ได้เราก็พยายามหาที่แตะการ์ดทั่วลิฟต์เลยก็คือไม่มีสรุปไปถามแม่บ้านเขาเขาบอกว่ามากดแล้วพอมันปิดอ่ะมันก็จะขึ้นมาเลยโอ้ตรงนี้สวยนะ baby น้อยอุ้ยนี่ไงวิว โรงแรมคือแบบน่ารักมากนะคะเป็นสไตล์แบบ Baroque style ดูสิ พวกเครื่องของต่างๆที่เขาเรียกเนาะ นี่ คือวันนี้นะ เราตั้งใจจะตื่นเช้าเราจะขึ้นไปบนเขาใช่ไหมแต่ว่าดูอากาศสิ <laughs> ตอนนี้เราก็คือภาวนาให้แดดออกเพราะถ้าแดดออกเราก็จะได้ขึ้นไปยอดเขาสูงเพราะว่าเมื่อวานอ่ะแดดมันดีมากเลยอะขอให้วันนี้แดดออกซะ แดดมาแล้วเราจะไป โอ้ แดดมาแล้วพร้อมกาแฟ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นไป Junfrao ก่อน มาสถานีรถไฟที่เดิม มันไม่เหมือนของจริงมันเหมือนเราอยู่ในภาพวาดจริงๆ สวยอะ ตอนนี้คือเราอยู่สูงมากค่ะทุกคนดูข้างนอกสิ แต่ว่าขอกินข้าวก่อนตอนนี้ไม่ไหวแล้วคือจะเป็นลมเพราะว่า อากาศน้อยและจะเป็นลมเพราะว่าไม่ได้กินข้าวดูหลังคาข้างบนดิ แบบไอซี่มาก เฮ้ย สวยมาก ค่อยๆอ่ะ นี่เป็นจุดชมวิว เย็นจัด
ไปดีครับถึงนะครับจุงฟาว
ไปดิคะนึกว่าจะไม่ถึงกันแล้วค่ะ
ไม่ใช่นะจะเป็นลม
นึกว่าจะเป็นลมแล้วนะคะ
<laughs>
เขาเลยจ้า แต่ว่าตอนนี้พวกเราโอเคแล้วนะ
2ชั่วโมงแน่นๆ
มันแบบขาวไปหมดเลยอ่ะ โอ้ยมาแล้ว
จริงๆนั่งอยู่คนเดียวเลยค่ะ
นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์หนึ่ง คือการได้เห็นแบบยอดเขาแล้วก็มีแสงแดด ตกกระทบสวยมาก ตอนเย็น ไม่คิดว่าจะได้เห็นเหมือนกัน หมดแล้ววันนี้ก็เดี๋ยววันนี้จริงๆเป็นวันเขาดาวคิดว่าเราน่าจะกลับไปเขาดาวที่ไหน
Interlaken
<laughs> กลับไปเขาดาวที่โรงแรมนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีแผนจะไปไหน เนื่องด้วยจากโควิดแล้วก็
ระวังลื่นระวังลื่น
เขาดาวชิวๆ ไฟมาอีก10 นาที เจอกันพรุ่งนี้ Happy New Year นะคะทุกคนที่นี่ก็จะเงาเงาหน่อยนะ เมืองก็จะแบบเงียบๆดูดิ เงียบจริง แต่ว่าก็จะมีพลุจุดตลอดเลย เอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอ้ย Happy New Year นะคะเบบี้น้อย
ปี New Year คร
มีความสุขัมากๆนะคะ
บ มาแล้ว Morning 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 morning
Morning morning morning morning สวัสดีวันที่1
ไป morning morning morning
ปีใหม่ Morning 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 คือวันนี้เราจะขึ้นไปที่ภัตตาคารที่ชื่อ
morning morning
Piz Gloria นะคะ เป็นภัตตาคารที่เขาถ่ายทำ007 ภาค On Her Majesty ก็คือนานแล้ว เราจะขึ้นไปดูวิวที่นั่น ก็เดี๋ยวไปหลายต่อมาก ไปไอกอนโดล่าเป็นกำลังใจพวกเราแน่นะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนวันนี้
อันนี้เราก็จะมีรูทที่จะต้องรีบลงมาเพื่อไป
แล้ววันนี้นะ คือเราต้องรีบลงมาจากข้างบน เพราะว่าเราจะไปเซอร์เมท
โอเค เดี๋ยวเรารีบไปขึ้นรถไฟก่อน
โอเค มาดูสภาพพวกเราก่อนว่า วันนี้จะสภาพดีเปล่า ขึ้นมาตั้งแต่เช้าเลยฮะ8 โมง 9 โมง
วิวจัด
ตรงนี้ก็สวยแต่ไม่ได้สูงเท่าอันเมื่อวาน เดี๋ยวเราจะลงไปเดินตรง เส้นทางที่แบบวัดใจค่ะ โหยโอเคเลย เริ่มเลย
คนถ่ายเนี่ย
เก่งมาก
กล้องก็ต้องถือ บันไดก็ต้องเดิน ไม่รู้จะสะดุดเมื่อไหร่ สวยจัดเลยวะ